โอเคนะครับวันนี้เราจะมา เล่นเกมอะไรไม่รู้เล่นกันเลย
ปลาก็กินกบ เอาแมวกินปลา
ที่ผมรู้นะมันคือเกมอะไรผมจะไม่ได้
แล้วใครกิน
มา เร็วเลย หนึ่งบัมบัม
กินแมว
มา วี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 
รอ
รู้มั่ว
เดี๋ยวเราทำ
มา ผมเคยเห็นเขาเล่นอยู่นะเลยผมรู้กติกานะ กติกาผมรู้อยู่แล้วต้องเล่นยังไง
เพิ่งดูออก
แต่ผมไปเข้าน้ำแป๊บ โอเคนะครับมาต่อ
คุณไม่ดีอย่างนั้นเหรอ
ชี้ป่าแล้ว ชี้ป่าแล้ว ชี้ป่าแล้วโอเค นัดสุดท้ายคราวนี้ตาย คราวนี้
รู้นะครับผมว่า
สองกระสุนจริงฮะ
มีมากกว่า
มา
ในที่สุด
ตายไป
สามารถนำผมไปทำเป็นมีมได้ผมให้คุณเลย100 ล้านหัวใจคุณเก่งมากๆอย่าลืมเอาผมไปทำ
รอบที่สอง
ไอ้กบงี่เง่ามาเอา หากบไม่เจอเอากบยิงฟรีก็ได้
ถ้าจะเอาแบบนี้นี่คือแบบ ไป โอ้เยี่ยไปแล้ว เฮ้ยมันเอากระสุนจริงออก
โดนแมว
ถ่ายหน้าปกคลิปแป๊บ
ไม่มีอะไร
อือหือ
แกอาจารย์ชิฟูมันเอาออกได้ไม่ใช่เหรอเพราะอากาศมันร้อนไม่ได้ ตั้งแต่แรกทำไมมึงไม่ช่วยกัน มันเป็นการ์ตูนป่ะ เกิดขึ้นได้ในการ์ตูน
ตาย
สาวอีกแล้วผมว่ามันต้องมีอะไรหลอกผมแน่นอนผมเตรียมใจไว้แล้วไป
เบอร์เยอะเยอะ คราวนี้ ฟังเพลงไปด้วย
มันเหลือเกินก็จะโดน
ชิบหายละ
มึงอ่ะคนเนี้ย
เพิ่มเลือดแป๊บ ไปต่อ
อีลอนมัสก์แล้วนะเว้ยคุณเคยเห็นอีลอนมัสก์หรือยังแต่ว่าหน้าเขาไม่เคยนะดูดิ
มาคราวนี้ โอ้ย กระสุนหมดยังหมดแล้วหมดละ มีเบียร์กับนี่ มีหนึ่งอัน จริงแล้วสองปลอม มีหนึ่งอันจริงแล้วสองปลอมงั้นเลย งั้น เอากุญแจไปก่อนเลย อ่ะ เสียงดวงถ้านี่เป็นกระสุนจริงจะร้องไห้เลย โอ้ย ผลจริง อ่ะจัดการกระสุนให้หมดเลย มี3อันเอาอันจริงออกไปแล้วอ่ะจะกำจัด กระสุนออกให้หมดเลย ได้แว่นขยายมาแล้ว โอ้
ดูไปหมดแล้ว ถ้าลูกวิ่งได้10 กิโลแม่จะพาไปกิน KFC สิ่งที่คุณทำ
เอายิงไฟตัวเองก่อน เจี๊ยหายแล้ว ยาสาม ฟื้นเลือด โอ้ฟื้นเลือด น่าสนใจมากงั้นเลย วันไหนไม่ก็ฝืนอะไร
มีความไม่ในใจใช่ไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
นี่มันเห็นเป็นกระสุนปลอมแน่เลย เอา ทำไมมันได้สองรอบ โอเค เอาเราส่องหน่อยแล้วกัน ส่อง ของปลอมงั้นเหรออ่ะ ต่อไปก็ไฟ ว่า สองอันสองอัน วันนี้มีมาหนึ่งไม่ได้ยาเพิ่มเลือดเลย ยังไม่ได้ยาเพิ่มเลือดเลยวะ ขั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเล่นกับผู้เล่นให้ดู มันใส่ได้ มันฉลาดจริงๆมาดูก่อนเลยครั้งแรก ครั้งแรกดูก่อน ได้กับฝนปลอมบอมกินเบียร์เอากระฝนทิ้ง แล้วก็ยิงมัน ไม่ใช่ โง่ โง่ มาคราวนี้ มีกระสุนจริงหนึ่งอันดังนั้น อันนี้ก็น่าจะเป็นกระสุนปลอม โอ้กระสุนจริง มีเกมยาเพิ่มเลือดละ ผมจะเล่นจนกว่าผมจะตาย แล้วผมก็จะปิดคลิปไปเลย ถ้าผมตายแล้วผมจะปิดคลิปไปเลย เล่นเหลี่ยมไปกับฝนปลอมหมดเลย ผมดู มาคราวนี้ ได้มีด ได้มีดอีกแล้ว โอ้ จะเอา damage ไปทำไม <coughs> มี3อันแล้วก็4งั้นเสี่ยงดวงไว้ก่อน ไม่ใช้อะไรเลย ใช้มีด พาปืนให้เป็น2 damage ก็ยิงมันไป นี่แหละ ความหวังสุดท้าย โอ้ จะตายแล้ว จะตายแล้ว อย่าเล็งมาที่ตู้ โอเค รอดตาย บ้าคราวนี้ ของจริง ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย มันยิงของตัวเอง ยิงของตัวเอง งั้นมี3อัน งั้นอันนี้ เสียงด้วยรอบหนึ่ง ถ้าอันนี้ไม่ใช่ ครั้งแรกจะไม่เสียงละ โอเค เสียงมันเดิมครั้งหน้า มี3อันใช้ไปแล้วประมาณ2อัน ถ้าถึงรอบที่3แล้วเดี๋ยวผมจะปิดคลิป โง่มากเลย เอาผมไม่ปิดคลิปแล้วผมเล่นต่อดีกว่า ผมปิดคลิปแล้วผมเล่นต่อ เพราะว่าผมเพศมัน คราวนี้มี4อัน 4อันงั้นเหรอ โอเค มียา แล้วก็นี่คนกุญแจ มี3อันที่เป็นของจริง แล้วอีก2อันหลอก ผมต้องล็อกมือก่อน ล็อกมือเสร็จก็ใช้มีด ใช้มีดเสร็จก็ยิงมัน มันมียาเพิ่มเลือดอยู่ ต้อง เสียมันได้รอบ มีดฟรี คราวนี้เสียมีดฟรี ไม่ใช่ มัน อย่าพูดดีกว่ามันยาก มันมี3อันที่เป็นของจริงแล้ว What ทำไมมึง โง่ขนาดนี้ ทำไมมันถึงโง่ขนาดนี้ เอาเบียร์มา กุญแจ มีดแล้วก็แว่นขยาย นี่ครบเซต เซตนี้โหด เซตนี้โหดบอกให้ เบียร์ใส่ก่อนเอาเบียร์แล้วก็ล็อกมันแล้วก็ใช้มีด ถ้าผิดแล้วมันยิงเราก็ใช้นี่เพิ่มเลือดมา ทำแผน ของปลอม ก็ กินเบียร์ออกก่อน ใช้นี่ ยังไม่แน่ใจยิงอันเดียวยิงอันนี้ไปก่อน โอเค ต่อไปอันนี้ยิงตัวเอง โอ้ย โง่อีกแล้วเรา มันกินยาเพิ่มเลือดมันมียาเพิ่มเลือดแค่อันเดียว ไม่เป็นไรหรอก มันใช้สอง น่าสนใจ มันหยิบมา อันนี้เป็นกระสุนปลอมแน่ ถอยคราวนี้ ว่า เล็งมาหาผมแน่ เกือบตาย แต่ผมยังเยอะกว่ามันอยู่
คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
ผมมียาเพิ่มเลือดพอดี กินดิครับรออะไร
ต่อ พูดพอที่หม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
กิน
ต่อพูดพอที่หม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ ต่อพูดพอที่หม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
ใช้นี่เอาออก
ต่อพูดเขาจ้องจะเล่นคุณ
เป็นกระสุนฟ้าซะด้วย
ต่อพูดพอที่หม้อ
คราวนี้น่าจะเป็นกระสุนจริง ถ้ามาเล็งที่เรานะ
พูดพอที่หม้อ
กระสุนปลอม
ต่อพูดพอที่หม้อ เขาจ้องจะเล่นคุณ
กระสุนหมดแล้ว
ต่อพูดพอที่หม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
มียาเพิ่มเลือด
ต่อพอที่หม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
เฮ้ยมียาเพิ่มเลือดสองอันเลย ก็แจ๋วดีครับ
ต่อพูดพอที่หม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
ต้องเพิ่มเลือดให้เต็ม ต้องเพิ่มเลือดให้เต็ม
เขาจ้องจะเล่นคุณเนี่ยถ้าคุณติดคุกอ่ะ
เลือดเต็มก็ประมาณ 5
และภาษาคุกคุณไม่รู้อ่ะ และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
ถ้าเลือดเราเต็มก็ประมาณ 5 เพิ่มเลือด
ขอเซ็ตหยอดสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ คุณจะเข้าใจหรือไม่เขา
อีกรอบหนึ่ง ครบละ นี่ก็ ไป ใช้แว่นขยาย มันคือกระสุนปลอม ไฟเราไปก่อน ไฟเราเสร็จแล้ว ก็ไฟมัน ไม่ใช่ จะไปตามมัน มันกินยาเพิ่มเลือด มันมี3แล้วมี5มันใช้กุญแจล็อกเรา แล้วมันก็ใช้มีด ชิง ไม่ใช่ มันมีโอกาส2รอบ นี่ยิงมัน มันเอามาให้ผมอีกแล้ว มา คราวนี้ก็ฝนจริงหรือเปล่าไม่ใช่ น่าก็ฝนมาละ ต่อ เฟสนี้ก็โหด โหดนะเฟสนี้ มันจะให้โอกาสเราเป็นคนแรกเสมอ เรื่อยเราไม่ใช่ที่ล็อกกุญแจ งั้นก็ใช้ไปก่อน ใช้เสร็จปุ๊บแล้วก็ เอากระสุนออก กระสุนจริงพอด้วย มันยังไม่ได้ยิงอะไรเราดังนั้น ยิง สมาลัมบุมบุมมุมมาลาบปัมปัม เอฟราบัมบุมบุมอาชีบุมมาลาบัมบัมบัม อีกแล้ว กุญแจมือมันเยอะเหลือเกิน เอากระสุนออก กุญแจมือมันเยอะเหลือเกิน ตอนนี้มันไม่มีของนอกจากกุญแจมือละ มันน่าจะยิงผมผมว่ามันน่าจะเห็นเป็น ฝนสีฟ้าได้เลย มันมีโอกาส2ครั้ง ซึ่ง เดี๋ยวนะ มันล็อกผม มันมีโอกาส2ครั้งไม่ใช่ มา อันนี้ ผมต้อง ผมไม่ขยายแล้ว อย่าเพิ่มเรื่อง2อัน นี่ก็แจ๋ว อย่างนี้ก็แจ๋วฟรี อย่างนี้ก็แจ๋วฟรีครับ มันตึงกระสุน ก็แจ๋วสิครับ เพิ่มเลือดที่เต็มก่อนคราวนี้ เพิ่มเลือดครับ กินยาเพิ่มเลือด กุญแจไป กุญแจเสร็จนะฟอง ฟอง แล้วก็ฝนจริง อาจจะชนะมาละ ตาย เพิ่ม damage เป็น2 เท่า แล้วก็ยิง ตาย มันตายแล้ว ได้เงิน คราวนี้ผมชนะแฮะ คราวนี้ผมชนะแฮะ ยิง 9,999 การยิง กระสุน พุ่งออกมา เจ็บประตู เอาโดนเตะโอเค โอเคผมไปละ